ตอนนี้นะครับแฟนๆ NEWSPLUS เรามาอยู่กับคู่จิ้น เรียกว่าคู่จิ้นยังไงเดียคู่จิ้นแบบในตำนานนี้เหรอเอ้
เอ อ
ย
ตะกี้ในใจ
คู่คู่จิ้นรุ่นบุกเบิกนี้ดีกว่า
ในใจแบบอย่านะอย่านะอย่าเรียกคู่จิ้นอาวุโสนะ
อ่ะต้อนรับแม็กซ์ตุลย์สวัสดีครั
วายอาวุโส สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บโอ้โหห่างหายกันไปนานนะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เจอนานตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวซีรีส์พฤติการณ์ที่ตายแรกๆเลยที่เราเจอกันอ่ะ
อ๋อครับ
เดือนกว่าเองเดือนกว่าคิดถึงใช่ไหมล่ะ
เดือนกว่าเองเหรอ เออคิดถึง อ่ะห่างหายกันทั้งหมดกี่ปีด้วยกันที่กับการที่เราไม่ได้มาร่วมงานกันทั้งสองคน
ประมาณ สองปีครับทำสำหรับซีรีส์นะแต่จริงๆเรามีรายการแบบถ่ายที่ญี่ปุ่นทุกปีกันอยู่แล้วเนาะแล้ว
อืม อ่าอ่า
ใช่ครับ
ก็มีงานทุกวัน เรื่อยๆด้วยกันตลอดครับ
เออ
คือเราอยู่ค่ายเดียวกันใช่ไหมฮะแต่ก็ในค่ายก็คือคนไม่เยอะก็จะมีแม็กตุนตุนแม็กอะไรเงี้ย
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยังไงก็ได้เจอ
คือทีวีทันเดอร์มีแค่มีจริงๆก็มีแค่แม็กตุนตุนแม็ก
อืม
อ๋อสี่คนเลยเหรอ
แม็กตุนตุนแม็กไม่เยอะมากมีเยอะมากมีเยอะ
เรามีเยอะ
สลับกันไปสลับกันไป
มาก ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม
อ่ะทำไมถึงครั้งนี้ถึงตัดสินใจกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งได้ในซีรีส์เรื่องนี้พฤติการณ์ที่ตาย
คือจริงๆแล้วเออเหมือนบริษัททีวีทันเดอร์เนี่ยครับก็ได้ทำงานร่วมกับ วี ที วี ครับ
วี ที วี
ครับ
ใช่ว่าจะทำซีรีส์วายเรื่องหนึ่งครับ
ใช่
อืม
แล้วก็เป็นเหมือนกับ message ที่เขาอยากได้คือเป็นซีรีส์วายที่ฉีก
อืม
กับซีรีส์วายปกติ
อืม
ใช่
ก็คืออยากทำเป็น suspense ก็คือ
สืบสวนสอบสวน
สืบสวนสอบสวนครับใช่แล้วก็เอ่อโชคดีมากๆที่เราได้พี่มะเดี่ยวชูเกียรติมากำกับมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยเนาะ
อืม อ่า
อืม
อืม
คือเหมือนเราเล่นเป็นก่อนน็อกกันมาสามซีซั่นนะนะพี่แล้วก็เว้นกันกลับมาคือเว้นกันสองปีพอจะกลับมาเขาก็อยากให้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนไปเลยไม่ใช่ตัวละครเดิมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอเนี่ยครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นนิยายที่แบบว่าแต่งโดยคุณหมอ
อืม มันต้องเปลี่ยนเลยอืม ครับ
คุณหมอแซม
ครับผมหมอแซมชื่อพฤติการที่ตายเนี่ยแหละแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันจะทำให้แม็กการ์ตูนโตขึ้นอีกก้าวหนึ่งเลยก็คือแบบ
อืม
อืม
ไปทำเป็นวิชาชีพอะเป็นอะไรที่ถ่ายทอดออกมาอย่างผมก็เป็นหมอนิติเวช
ใช่ครับ
อ่านี่ก็เป็น
อย่างแม็กก็เป็นอาชีพแบบติวเตอร์แล้วก็เป็นมาเฟียเป็นอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับอืม
อืม
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมกับการที่จะแบบ
ใช่ โอ
รับเรื่องนี้
้แค่ชื่อพี่มาเดี่ยวเนี่ยผมก็ตัดสินใจได้เลยใช่คือคือผมผมว่ามันมันแค่แค่แบบหน้าหนังที่มันดีอ่ะเราก็อยากอยู่ในหน้าหนังที่ดีเนาะ
เออเอาเลย
อืม
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าพอหลังจากถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คุ้มค่ากับที่เราได้
อืม
pay off ไปจริงๆคือมันมันดีมากๆครับ
ใช่ใช่ผมชอบเป็น
ใช่
ตุล
เป็นซีรีส์ที่ถ่ายมาแล้วแบบสมมติเราอยู่ในวงการตั้งแต่อยู่มาอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แต่ก่อนเราถ่ายงานแล้วเราก็กลับมาดูงานตัวเองบ้างไม่ดูบ้างอันนี้ผมดูคือ week ต่อ week เลยนะผมติดตามว่าแบบเฮ้ยเขาจะตัดออกมาแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นงานที่แบบเราเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอินกับมันมาก
เออ
ครับ
อย่างเงี้ยสนุกกับมันตลอดเวลา
แล้วมันเป็นเรื่องแรกที่เราไปอยู่ที่นู่นด้วยกันสองเดือนใช่ไหมครับ
อ่าสองเดือน
แล้วเราได้นอนด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้คุยเรื่องบทจริงๆเหมือนทำกันบ้านกัน
ใช่
แบบแทบทุกวันเลยครับ
อืม อืมจริงจริงจริงเราสองคนได้ตีกรอบไว้ว่าว่าถ้าสมมติว่ามีซีรีส์คู่กันอีกครั้งหนึ่งเนี้ยจะต้องเป็นซีรีส์ที่แปลกออกไปเลยไม่เป็นซีรีส์แบบแนวกอนน็อกแล้วอะไรเงี้ย
คือมันเป็นเรื่องที่ได้คุยกันเยอะ คือจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะกลับมาเล่นครับหมายความว่าเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้กลับมาเป็นวายอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็จริงๆสามซีซั่นมันมันก็เต็มที่ใช่
อืม เยอะมากนะสำหรับคู่วายคู่หนึ่ง
ปาก
ใช่
อะเยอะ
ก็เปื่อยไปแล้วนะสองคนอ่ะ
ใช่
เออ
สามปีนี่คือ
ไม่รู้จะงัดอะไรออกมาอีกแล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะว่า มันก็ มันอย่างที่พูดนะครับคือมันต้องฉีกไปเลยไม่งั้นคนก็จะจำภาพภาพเดิมอย่างเงี้ยรั้วมหาลัยวิ่งแบกกันแล้วก็ต่อย
อืม
เถียงเอ
กันเออมีเรื่องในสนามฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ ใส่เสื้อช็อปอะไรเงี้ย
อืม
เออครับแต่เรา
เออ
อืม
ก็ดีใจครับที่ได้มารับเรื่องนี้แล้วก็เราเราพอได้ดูผลงานอะไรอย่างเงี้ยเราโหเรามั่นใจในเรื่องแบบทาง production เรื่องแบบฝีมือนักแสดงแบบอย่างคนอื่นเนี้ยเราเล่นกับเขาอย่างเงี้ยเราโหเรา
บท
เรามีความสุขมากเลยอะเพราะทุกคนแบบตั้งใจในการทำงานแล้วฝีแบบทุกคนมีฝีมือหมดเลยไม่ว่าจะแบบ
ทีมงาน
แฟนใช่ครับอย่างพี่ตุลกับผมอย่างเงี้ยคือเราเราทำงานกันด้วยกันมาเยอะมากจนแบบเรารู้เข้าขากันแล้วแล้วก็
อ่า อืม
เราเห็นการพัฒนาของแต่ละคนอะมันทำให้เรา
ใช่
มีมีแรงในการทำงานอย่างแบบเมโกะอย่างเฟยอย่างเกรซพี่มินอย่างเงี้ยคือแต่ละคนคือเล่นดีมาก
พี่มิ้นเออ
อืม
อะผมก็เลยแบบ เราก็อยากทำงานนะเนาะเราก็แบบอยากให้งานมันดีอย่างเงี้ยแล้วพอทุกคนมันตั้งใจอ่ะมันก็เลยแบบได้เป็นในทางทางเดียวกันอย่างเงี้ยครับ
ยังกลับมาครั้งนี้เธอสองคนเข้าขามากกว่าเดิมปะ
ก็ขาก็เข้ากัน
ขาก็เข้ากัน
จริงเหรอ <laughs> เข้าได้อีกคนได้ปะ
ไม่พันแกะแกะยะมา
<laughs>
แกะ
ป่ะ
เข้าได้อีก
ยาก
มาป่ะ
คนได้ปะ
แกะยากกว่าเดิมมากๆครับ ครับ
มากกว่าเดิมเหรออืม
คืออ่า ผมผมผมว่าเราโตขึ้นด้วยอ่ะแล้วด้วยภาพที่เป็นตัวละครที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ยครับผมแค่ยืนห่างๆกันแล้วเหมือนส่งสายตาให้กันอะไรเงี้ยมันมีความหมายมากๆเลยอ่ะ
อืม
แล้วเราแล้วเราอย่างที่เราอย่างที่แม็กบอกเลยคือว่าตอนกลางคืนเราก็หนักกลับไปนั่งทำการบ้านอีกว่าแบบเออวันต่อมามันมีซีนอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งกับเรื่องอื่นอ่ะแต่ละคนเนี่ยมันแยกย้ายกันกลับบ้านใช่ไหมมันไม่อยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
มันก็แบบไม่ได้เกิดเคมีนี้ขึ้นมาฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่ามัน sync กันมากๆในภาคนี้อะไรเงี้ย
เหมือน ครับเหมือนเราถามกันว่าเอ้ยตัวละครควรจะคิดแบบไหนเราปรึกษากันตลอดครับ
อืม
คืออย่างนี้ยพอมันได้มีคนแบบอีกมุมมองหนึ่งมาคอยช่วยว่าแบบตัวละครควรคิดแบบนี้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมคือมันนั่งวิเคราะห์กันจริงๆอ่ะมันเลยทำให้
อืม
เพราะต้อง
background ตัวละครแข็งแรงมาก
ต้องบอกเลยว่ามันยาก
อืม
คือด้วยตัวบทเองอะครับมันซับซ้อนมากคือมันมีการสืบสวนกันตลอดเวลามีความรู้สึกที่เปลี่ยนของตัวละครเงี้ยแล้วก็ในวันหนึ่งที่ถ่ายอะเราสามารถถ่ายได้ตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งแล้วก็ข้ามกระโดดไป อี พี สุดท้ายอะไรเงี้ยที่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็กลับมาถ่ายต้นๆใหม่อะไรเงี้ย
ซึ่ง ตัวละครมันพัฒนาไปไปแล้วอ่ะไปไปไปเยอะแล้ว
อ่า
ถ่ายในวันเดียวกัน
อย่างเงี้ยครับ ใช่
อ๋อ
อืมอย่างนั้นเลย
<laughs> แสดงว่า
ใช่ครับ
ต้องควบคุมอารมณ์กันเหรอ
ใช่พี่
ใช่ครับ
อารมณ์มันจะต้องแบบ
ใช
สวิงไปส่วิงมา
ใช่
อ่า
อะไร
ครับ
love scene เสร็จเออเข้านี่นะเดี๋ยวจูบนี่เนื้อดือขึ้นห้องเสร็จอ่าฉากต่อมามายิงกันอะไรอย่าง
ใช่ ใช่
เอ๋อ
เงี้ยพี่อยู่ในวันเดียวกันแล้วมันก็แบบเออมันต้องเข้าใจอะไรกันมากๆเลยมันถึงจะแบบว่าผ่านไปได้อะไรเงี้ย
เออ แล้วแต่ละ อีพีอ่ะความรู้สึกของตัวละครมันเปลี่ยนตลอดครับเพราะว่าอย่างหมอบันเนี่ยเขาก็จะไม่เชื่อใจครูแทนเพราะคิดว่าครูแทนอะเป็นคนเ
อ่า
เป็นหนึ่งในกระบวนการฆ่าอะไรเงี้ย
ป็น ใช่ คือเป็นหนึ่งในฆาตแบบผู้ต้องสงสัยแล้วกันครับอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่แต่คือพอ
อืม
อี พี หกเนี่ยมันก็จะเริ่มไว้ใจแล้ว อีพี
ใช่
หลังมันก็ไม่ใช่แบบนี้แล้วคือ มันก็ต้องคอยคอยดูเลเวลของของตัวเองใช่
เออเคยดูแบบนี่อีพี ไหนเออนี่เรารู้สึกอะไรกันอยู่นะอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เออ
ก่อนจะเข้าไปอะไรเงี้ย
ในแต่ละวันนี้อารมณ์ของพวกเธอนี่แบบมีกี่อารมณ์ในหนึ่งวัน
ใช่
เป็นบ้าพี่
เป็นบ้า
ใช่ครับ
<laughs> คือแบบ
อยู่อยู่ดีก็อารมณ์ขึ้น
ใช่คือเรา
เออ
ใช่
ได้เป็นตุลกับแม็กกันแค่ประมาณตอนห้าทุ่มถึงประมาณหกโมงเช้าเพราะว่าตอนเจ็ดโมงเช้าแต่งหน้าเสร็จแปดโมงต้องมายืนเป็นเป็น
ก็คือเราเป็นตัวเราเองในเวลานอนเท่านั้นเองใช่
<laughs> ใช่เป็นเป็น
ใช่ใช่ครับ
อย่างก่อนนอนนอกจากแบบว่า ต่อบทกันทำกันบ้านกันเ
ครับ
อืม
ธอต้องทำอะไรกันอีกไหม
สวดมนต์ครับ
แล้วก็เป่าผมครับอ่าครับเป่า
สวดมนต์จริงเหรอหน้าแม็กไม่น่าไว้ใจเลยนะสวดมนต์เนี่ย
สวดมนต์ สวดมนต์จริงครับเขาสวดมนต์ครับ
<laughs> จริงเหรอคุณสวดมนต์เหรอ
สวดมนต์ก่อนนอนครับ
คือผมสวดก่อนนอนทุกคืนอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ก็เป็นเป็นปกติครับผมไม่สวดไม่ได้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมีใครรอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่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 
เชียงใหม่ด้วยเนาะ
เชียงใหม่ด้วยเชียงใหม่ด้วย
ใช่
แต่แม็กล่ะสวดมนต์กับเขาวะ
มผมผมยังไม่ค่อยสวดมนต์ครับ
แม็กจะนะแม็กจะนอน
อืม
ใช่
ดูผมสวดมนต์แล้วก็เล่นโทรศัพท์ก็แบบพอสวดเสร็จก็แบบ
ใครหลับก่อนถ้าสมมติว่าในแต่ละวัน
ปกติจะเป็นพี่ตุลครับ
ผมจะหลับก่อน
ต้องหลับก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เหมือนแม็กเขาหลับยากไหมอะ
เออ
หลับยากครับผมหลับ
ตอนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย
เออ <laughs> เพราะเรากลัวหรือเปล่าหรือยังไง
ยาก เห็นพี่ตุลสวดมนต์แล้วไม่ไหวฮะ
เออ
ไม่ สวดมนต์แล้วแบบกล้ามมันแนบแขนเงี้ย
ใช่แก้วมันแนบแขนแล้วใบเสร็จมันก็ขึ้นมาแล้วแบบ
เออ
เออเสื้อกล้ามมันแหวกแหวก
มันไม่ไหวจริงๆใช่
ตื่นเช้ามาอย่างนี้ล่ะเธอสิ่งแรกที่พวกเธอจะต้องทำกันคืออะไร
ครับ คือผมมันจะตื่นนี่ผมเล่าทุกที่เลยนะ
เออเออยังไง
ตื่นเช้ามาเนี่ยผมจะแบบสลึมสลือแล้วมันจะเป็นแบบภาพ silhouette แบบมีแสงส่องมาผ่านผ่านผ้าม่านโรงแรมเงี้ย
ช่วงประมาณ
เหมือนความฝันอย่างนี้เหรอ
ห้องนอน
ช่วงประมาณตีห้า
ความฝัน
แบบเป็น
ครึ่งหกโมงเช้า
ประมาณตีห้าครึ่งหกโมงเช้าแต่ผมก็จะเห็นแบบผู้ชายร่างเปลือยครับใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
ตีห้าครึ่ง
ถูโลชั่นอยู่ปลายเตียงผม
ไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์เว้ย
ใช่อะไร
ใส่ใส่ underwear ข้างใน
กางเกงในเออกางเกงใน ทุกวันฮะ
อุ้ยมันเหมือนในหนังเลยนะแม
ใช่แล้วก็สลึมสลือแล้วตุนพี่ตุลก็จะหันมาแม็กตื่นได้แล้ว
็ก อ่ะ
คือ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเสียง smooth อย่างนี้แหละเป็นเป็นน้ำเสียงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
คือคู่เราจะไม่มีการเกี่ยงไปอาบน้ำแล้ว
เออ
ใช่ครับ
คือคู่เราจะแบบว่าเออคือถ้าลุกก็
เป็นพี่ตุลตลอด
คือถ้าลุกก็ลุกเลยเพราะว่าขี้เกียจเถียงกันว่าเออแม็กเอออาบก่อนอะไรเงี้ยผมก็จะอาบอะไรให้เสร็จแล้วก็จัดการของผม
อ่า จริงๆมันเป็นมันมันเป็นสิ่งที่ เขาช่วยผมอยู่นะฮะ
เธออาบก่อนลูกชาย
ใช่ใช่จริงๆแล้วเขาเป็นคนอาบก่อนไอ้ที่
อืม
อืม
เขาบอกว่าแบบไม่เกี่ยงกันจริงไม่ใช่ผมมันไม่ตื่น
เออ
ใช่นี่เขาเขาพยายามรักษาภาพพจน์ผมอยู่ภาพภาพ
<laughs> ไม่หรอก
เออ
ลักษณ์ของผมอยู่
มีเลทเลทบ้างไหมเวลาแบบว่าไปในกอง
ไม่กะเวลากะเวลา คือสมมุติถ้าใครคนหนึง late อะไรเงี้ยก็จะมีคนหนึงไปรับหน้า
มัน
อืม
ให้ก่อนเราจะรู้ว่าเออเดี๋ยวบอกไปพี่บอกพี่รถตู้นะบอกว่าเออเดี๋ยวกำลังลงมาครับอะไรเงี้ย
เออ แต่ ครับแต่มันแต่มัน late มากไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันต้องมันต้อง on time มาก
ใช่ เพราะเรากลัวเราขนลุกมากกับการที่แบบว่าสมมติถ่ายไม่เสร็จประมาณสามทุ่มครึ่งเงี้ยสมมติเหลืออีกสองซีนอย่างเงี้ยทำยังไงอีกครึ่งชั่วโมงให้เหลือไอ้สองซีนนั้นแล้วตัวละครมันได้เต็มที่กับมันอะไรเงี้ย
อืม ครับ คือแล้วเราอะออกไปถ่ายข้างนอกด้วยนะเราไม่ได้อยู่แค่เชียงใหม่ครับเราออกไปนอกเชียงใหม่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าพี่ไปเสมิงบ้างไปแม่แตงบ้างไปอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งหมายความว่าถ้าเราถ้าเราเสร็จสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าถึงห้าทุ่มอย่างเงี้ย
เวลานอนเราก็จะน้อยลง
ใช่เรากว่าจะกลับไปถึงโรงแรมก็เที่ยงคืนกว่าจะอาบน้ำเสร็จก็ประมาณตีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่
เออ
แล้วเราตื่นประมาณตีห้า
กว่าจะแย่งกันขี้กว่าจะแปรง
เออ
ใช่
ฟัน
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือน
สี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
สภาพเหมือนกับห้องเช่าอ่ะเช่าไว้ทำงานว่าแบบเออ
ใช่
เออ
เป็นอย่างเงี้ยสองเดือนครับนอนน้อยจนพี่ตุลเข้าโรงพยาบาลไปเลยครับ
ไป
จริงเหรอหักโหมงานหนักอย่างนี้เหรอยังไง
เออป่วยเลย เกิดมาผมไม่เคย admit เข้าโรงพยาบาลเลยนะพี่ไม่เคยเลยผมเคยแบบ
เออ
อืม
ขอพ่อพ่อผมอยากลองนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
เพราะเราซีเรียสเราเครียดกับบทด้วยหรือเปล่าตุนหรือ
ครับ
นอนน้อย
ไงเราเรานอนน้อยเหรอ
นอนน้อยมากใช่
แต่ต้องเข้าใจว่ามันด้วยด้วยด้วยการที่เรายกทั้งกองเนี่ยไปถ่ายที่นู่นนะมันก็มี cost เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่าที่พักด้วยอะไรเงี้ยค่าอาหาร
แล้วเราก็ต้องใช่ แล้วเราใช่ครับมันก็จะมีแบบเหตุสุดวิสัยทำให้แบบว่ากองอาจจะต้องแบบล่าช้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็เข้าใจได้ครับ
อืม
ใช่มันก็อาจจะหนักนิดนึง
หลายคนสงสัยมากว่าในในในซีรีส์อ่ะพวกเธอเรียกกันว่าคุณกับผม
คุณกับผม
ใช่ครับ
คุณกับในชีวิตจริงของเธอสองคนเธอเรียกกันว่าอะไร
อืม แล้วแต่วันอะ
ใช่
ยังไงแล้วจะวันด้วยเหรอ
แล้วแต่วันบางทีก็ยังไงครับคุณอย่างเงี้ย
ใช่ เออบางทีก็ไอ้เต้า
เออ ไอ้เต้าเหรอ
จริงเหรออันนี้เนี่ยคือในชีวิตจริงนะ
เออ ใช
เออบางวันก็
่ ใช่
วันนี้ดิ
แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์อย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็แบบแม็กแม็กแม็กอันนี้พี่ตุลพี่ตุลพี่ตุลเอออันนี้จะ
ใช่ครับ
เออ
ส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่มี moment แบบหวานๆเหมือนแบบว่าใน
ก็มีก็มีคุณคุณอะไรเงี้ย
ในซีรีส์ของเรา เออคุณ
อืม
ใช่ครับ
เออ
แบบว่า
ถ่ายถ่าย story อะก็จะหวานหวาน
ใช่ใช่
เออรู้ไหมว่าครั้งนั้นที่ฉันมาสัมภาษณ์เธอสองคนน่ะ
ครับ
ที่วันที่เปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
อืม
แล้วพวกเธอหลุดคำว่าอ่ะ ชอบว่าเป็นแฟนกันต่อหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยเออ
เออ
วันแถลงข่าวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เออ
อ่าตรงนี้ตรงนี้
เหรอ
ตรงนี้แล้วเธอบอกว่าเอ้ยก็ผมก็ไม่ติดนะเวลาไปที่ไหนผมก็บอกพี่ตุลเป็นแฟนผมเนี่ยผมเป็นแฟนแม็กนี้
เออ ก็ไม่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงแล้วคือ
เออ
เราเราบอกว่าเราบอกว่าเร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 าแบบมีมี
สนิทใจกับคนเนี้ยเออ
เออสนใจกันนี้หรือแบบบางครั้งบอกว่าเอ้ยแม็กแม็กมีแฟนไหมแบบแม็กชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเงี้ยจนเราพูดว่าเราชอบผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อกันแล้วอ่ะจนจนแบบเออกูเป็นแฟนตุลก็ได้อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เออ เออ ณวันนี้หลังจากเปิดตัวแบบ
ครับ
opening วันนั้นออกมา
ครับ
มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมหรือว่าก็ปกติ
มันเหมือนเดิมอะ
มันเหมือนเดิมพี่
มันเหมือนเดิมทุกอย่าง
มันเหมือนเดิมด้วยเพราะเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับเราไม่
มันเหมือนเดิมมาก ใช่ใช่ใช่
เออ
เคยเปลี่ยนเลยครับเราก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับอยู่กันแบบว่า
เออ
เออ
รักใครอยากจะลวนลามกันก็ลวนลามได้
มัน มันมีกันสองคนพี่
ลวนลาม
ใช่
มันมีกันสองคนจริง
ใช่
ใช่ใช่ก็หันไปก็มีตุลแม็กแล้วก็แม็กตุล
เออ
ใช่
อืม
อืม
ก็ก่อนก่อนเมื่อกี้ก่อนพี่มาผมยังไป
อ่ะ
ไปอะไรกันเดี๋ยวก่อนไปอะไรกัน
ไม่เวลาผมแบบหันหลังอะไรอยู่แม็กมันจะชอบมาแกล้งมันจะชอบ
เออ
ใช่
มาแบบ <laughs> เดินชนอะไรเงี้ย
ใช่แบบอุ้ยขอโทษครับอะไรอย่างเงี้ย
เออต่อหน้าธารกำนันคน
ใช่
เอออันนี้
เยอะๆหน่อย
แต่เมื่อกี้
คือมันเป็นแบบ
โดยไม่ได้แคร์ว่ากูปากเบี้ยวอยู่ด้วยนะป่วย
ใช่
เป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่พวกเธอ
อยู่
ใช่
เล่นกันอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ตุลก็แบบชอบชอบหันไปหาแบบคนอื่นที่เห็นนะแบบว่าทำไมผมต้องมายอมอะไรมันแบบนี้ด้วยอะไร คือจริงๆก่อนที่พี่มาผมยังเล่นอยู่เลย
เคยเอาคืนบ้างปะ
คือผมก็ คือผมกลัวแม่งแบบว่าแต่เอาคืนแม่งบ่อยๆแล้วเดี๋ยวแม่งแบบ
เดี๋ยว
มากอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออ ผมแม่งเป็นฝ่ายโดนกระทำตลอดแบบตูดผมแม่งสาธารณะมากเลยอะคือใครจะบีบก็ได้ทุกวันนี้คือโปรดิวเซอร์
เออ
costume อะไรแม่งบีบตูดผมกันหมดแล้ว
เพราะว่าแม็กเป็นคนนำร่อง
เออแม่งก็แบบอื้อหือแม่งกลมจริงอะไรเงี้ยกู
ใช่
เออ
ว่าเอ้ยหรือกูว่าแล้วผมผมก็เลยกลับไปก็รู้สึกว่าเออส่องกระจกดูแม่งดีจริงเหรอวะคนอื่นแม่งไม่มีเหรอวะอะไรอ่ะทำไมต้องเป็นกูวะอะไรอ่ะ
เพราะเขาสควอตมาแบบหลายปีมาก
เออ
กว่าจะได้ขนาดนี้
ครับมันต้องมีนะการออกกำลังมันนิดหน่อยครับ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ตั้งแต่รู้จักกันมาสิ่งที่เธอประทับใจกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อ่ะถาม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 ถึงแม็ก
อืม ประทับใจคือเราไม่เคยทะเลาะกันครับ
อืมจริงเหรอ
อืมอืม
เป็นคู่จิ้นที่แบบบางคู่ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงแต่คู่ผมเนี่ยไม่ไม่ทะเลาะกันเลยครับหมายความว่า
จริงๆด้วยขนาดเวลาขนาดเนี้ยหกปีอะไรเงี้ยทำงานสมมติเป็นเพื่อนบางคนอ่ะผมว่าก็อยู่ไม่ได้แล้วนะ
เรา เออ เออ
เออเออ
ใช่ครับ
เออ
เหมือนเรารู้จังหวะกันมากกว่าครับแบบสมมุติถ้ามันทำการทำงานมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่แบบทุกครั้งที่เราแบบเหมือนจะเริ่มใช้อารมณ์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้ว่าอีกคนนึงไม่โอเคเราก็จะเราก็จะนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะรู้จังหวะกันจนแบบ
กระทั่งอืม อืมอืม ให้ให้เกียรติกันให้พื้นที่อะไรเงี้ยครับผม
ใช่พื้นที่กันครับ
คือรู้ประมาณว่ารู้ว่าจะรับมือกับกับ
ใช่ใช่จะ handle ยังไง
อ่ารู้ว่าคนนี้กำลังมีอารมณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นแล้วเราก็
เอ่อ
ใช่ครับ
เออเราก็รู้ว่าแบบเราต้องทำตัวยังไง
ตัวตุลเราประทับใจอะไรกับตัวอย่างอย่างอย่างแม็กมาก
คือแม็กตลกอะแม็กเป็นคนแบบ อ่าคือคือถ้าถ้ากับคนอื่นอะไรเงี้ยสมมติอารมณ์ไม่ดีอะไรมาแต่ว่าแบบว่าเขาจะมีเขาจะมีความน่ารักของเขาที่แบบว่าทำให้บรรยากาศในนั้นมันแบบเออดีขึ้นนะถ้า
อืม
ถ้าถ้าถ้าเขารู้สึกอยาก entertain ขึ้นมาเนี่ยมันมันแบบหาไม่ได้มันหายากพี่แบบคนที่แบบแม่งจังหวะการ์ตูนตลอดเวลาเลยอะชีวิตแม่งเหมือนการ์ตูนอะผมแบบ มองแล้วมันแบบเออตัวตัวการ์ตูนว่ะ
ก็คือพี่ตุลเครียดๆมาผมก็เดินไปจับตูดก็หายแล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆนะตุลแม็กเนี่ย
ใช่ใช่
ตลกเลยพี่ผมเป็นคนเครียดง่ายด้วยเออ
เออ อ่ะกลับมาเรื่องของเราพฤติการที่ตาย
ครับ
เอ่อที่ผ่านมากี่ อี พี นะครึ่งครึ่ง
เจ็ดที่จริง
วันนี้
ครึ่ง
วันนี้วัน
วันนี้วันนี้จะ อี พี แปดก็คือสำหรับ วี ไอ พี มันจะได้ดูล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับผมแต่ก็ครึ่งเรื่องที่ผ่านไปคือ อี พี เจ็ด
อืม
ซึ่งเจ็ดก็คือแซ่บ
อืม
แทบไม่ไหวแล้ว
ฉากเลิฟซีนของเธอแค่ปล่อยมา
<laughs> ดูแล้วเหรอ
ดูแล้วจ้า
เออไงคนลุกว่าคนลุกว่าคนลุกคนลุกไหม
แค่สองแค่สองฉากเท่านั้นใช่ไหมที่ที่ที่ปล่อยออกมาที่แบบหนักหนักหน่วงๆเลย
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
อี พี เจ็ดก็จะมีสองฉากก็คือ
เออ ยังไงเธอสองคนนี่มีความดีไซน์ฉากเลิฟซีนนี้ด้วยกันสองคนให้ผู้กำกับไหมขาย
ใช่ จริงๆเราไม่ได้ดีไซน์เราเป็นตัวละครแล้วเรามี objective ที่ชัดเจนหมายความว่า คือตัวละครอ่ะมันได้มาถึงจังหวะที่แบบว่ามันอ่ะอยากจะแบบ intimidate มาตั้งนานแล้วแต่คือ
เออมัน ใช่มันอยากเข้าใกล้กันขนาดนี้มาตั้งนานแล้วแต่มันก็ห้ามใจด้วยแบบอ่ะ
ใช่แต่มันต้อง ด้วยแบบหลายๆอย่างอย่างพี่ตุลก็กลัวว่าแบบ
ความไม่ไว้ใจเออ
ความไม่ไว้ใจ ส่วนผมอยากดูแลเขาแต่ก็ต้องพิสูจให้เขาเห็นอะไรเงี้ยเราไปจะไปฉาบฉวยแบบอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับทำได้แค่เตาะไปทุกวันทุกวันอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่
จริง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  เออ
แต่เป็นจูบที่ร้อนแรงมากเลยนะเธอสองคน
ก็มันอึดอัดไงมันมันอัด
เออมัน
อึดอัด
มันอยากเข้ามันอยากเข้าไปจุดนั้นตั้งนานแล้วแต่มันไม่ได้เข้าสักทีอะไรเงี้ย
อั้นเออ ใช่ ใช่ใช่มันก็เลยมันเลยภาพมันเลยเป็นแบบ
เออ
มันอยากอยู่ในอ้อมกอดตั้งนาน
นั้นครับ
อ่ะเต็ม
แล้วอะไร
ใช่
สิบให้เท่าไหร่สำหรับฉากจูบสองฉากที่ผ่านมา
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้านับเรื่องแบบ เรื่องที่หนวดบาดกันอ่ะผมให้สิบเลยนะ คือจริงๆมันทรมานมาก
โดนบาดกันใช่
คือคือคือที่ตัดมาที่มันเห็นแดงๆอ่ะคืออันนั้นคือประมาณ take ที่ห้า take ที่หกแล้วครับ
เออ
ใช่
เพราะว่ามันมัน
แล้วมันก็มีเหงื่อคือแบบว่ามันร้อนนะพี่ไอ้บ้านหลังนั้นอะ
ใช่ มันไม่มีแอร์ครับ
ไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ไม่ไม่แอร์
ไม่มีครับไม่มี
เออเออ
แล้ว
ไม่มี
เออ
เราถ่ายกันคือแบบสักช่วงสิงหาอะไรเงี้ยมันอ้าวอ่ะมัน
เครื่องปรับอากาศ
อ่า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 
ร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบรรยากาศเป็นภาคเหนืออะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในคือเหมือนเตาไก่เตาย่างไก่อะ
ใช่ครับ
เตา
ใช่ครับ
เตาไก่เออ
อกไก่
แล้วเราขวดกันประมาณตอนเย็นเนาะตอนแบบ
ใช่ตอน
เกือบเกือบค่ำๆ
ใคร
ค่ำ
แล้ว
สารภาพมาว่าใครไม่ได้โกนหนวดหรือว่าทั้ง
ไม่
ทั้งคู่เลย
คู่
ไม่ใช่เราโกนแล้วแต่คือตอนเย็นอ่ะมันขึ้น
มันขึ้นแล้ว
อ๋อมันขึ้นแล้วโกนตอนเช้า
แล้ว แล้วมันบาดโอ้โหคุณเอ้ย
ยิ่งเป็นตอนที่ออกแบบ
ก็คือสีอะสี
ใช่
เออ
แล้วไอ้ที่แดงๆนี่คือโอ้โหมันมันแสบนะฮะ
มันก็เลยแดง ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่เราเป็นตัวละครไงเราเราเรื่องอารมณ์มันมัน
ช่างมันก่อนเลยอะห้าสี่สาม
ไม่
เออ
สองปุ๊บเออ
ใช่คือตัวละครมันแบบมันปัดไม่ไหวแล้วไงมันมันมันไม่สนใจเรื่องหนวดแล้วไงบาดก็บาดอะไรเงี้ยฮะใช่ครับผม
อืม <laughs> แต่แฟนๆคิดว่าเรื่องนี้ตุลเธอเป็นคนรุกตลอดก่อนตลอดเลยนะ
อ๋อก็หมอบันไงพี่ตาก็เปลี่ยนแล้วตาก็แบบ
ใช่ไหม เธอด้วยความอัดอั้นใช่ไหม
เอออยู่อยู่กับคนนี้ก็จะเป็นตาอีกแบบหนึ่งอยู่กับตำรวจก็จะตาอีกแบบหนึ่งเจอตำรวจก็จะแบบ
เออ
มึงมาสี
อ่อนได้ไหม
อดได้เดี๋ยวก็ต้องไปจืดนะ
เออ
เออ
มันต่างกับเรื่องซีนที่ผ่านมาไงบ้างสำหรับเรื่องนี้
เลิฟซีนเหรอครับผมว่าพอตัวละครมันเปลี่ยน way ก็เปลี่ยนไง
อ่า
อ่าอย่างอย่างพี่ก็มีแนวทางของพี่อ่าพี่ตุลเขาก็มี way ของ
เออเกลียดสายตาแม็กมาก
เออพี่ตุลก็มี way ของของพี่ตุลในการ approach ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
พอตัวละครมันเปลี่ยนมันก็คนละแบบ
อืม
แต่คือสิ่งที่มันต่างมากๆก็คือด้วยความเป็น maturity ก็คือโตขึ้นใช่ก็ก็จะแบบก็จะไม่ได้ทำอะไรแบบว่าเหมือนตอนเป็นวัยรุ่นนะเนาะใช่ครับเราก็มีเหตุผลในการกระทำทุกๆอย่างประมาณนั้นมากกว่า
โอ้เหรออืมอืม อ่า อืมอืม ตุลารู้สึกเปลี่ยนยังไงบ้าง
หมายถึงคำถามอะไรนะ
คำถามคำถามหมาย ถึงว่า love love scene love scene
love scene
เลิฟ
เออ
เนี้ยมันเปลี่ยนจาก
ซีน
เปลี่ยนจาก
ที่ผ่านมายังไงบ้าง
กอนน็อกยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกว่าไม่ไม่มีอะไรกันคือมันปลดแอกกันหมดแล้วอะครับ
อ่า
ไม่คุณก็บอกไปสิว่าหลังจากที่ผม
แล้วก็
love scene กับคุณคุณพูดว่าอะไรคำแรกเลย
อะยังไงพูดอะไรฉันอยากรู้
บอกว่ามึงจูบเก่งมากเลยนะ
อุ้ยคือมันห่างหายไปนานที่ไม่ได้จูบสองปีเนี่ยเหรอ
เออ จริงจริงจริง คือ คือเราจูบกันประมาณเป็นห้าหก take อยู่อะพี่เพราะมันมีแคบมีใกล้มีกว้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะเป็นจูบที่
เออ
passionate มากก็คือแบบว่า
เออ
คือไม่สนละคือผมเข้าใจเลยว่าเขาแม่งเป็นตัวละครมากเลยตอนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าแบบ
เออ
คือแม่งขยี้แบบ คือถ้าเป็นตัวจริงมันคงแบบเอ้ยเจ็บอะไรเงี้ยออกไปแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนั้นมัน
คือแบบโยมมากคือข้อ
เออ
ตัวละครมัน
ปักบนข้อปักล่างข้อปักบน
ใช่
ที่สุดปะที่สุดปะ
ข้อปักล่างที่สุด
คือถ้าเป็นตับอักเสบแบบติดกันแล้วนะ
โอ้ย
ใช่แต่ความความฮาคือผมอะพอเสร็จปุ๊บผมก็เหนื่อยใช่ไหมผมก็นั่งอยู่พี่ตูนเดินมาแบบ
เออ
เชี่ยมึงจูบเก่งว่ะ
เออจูบเก่งว่ะ
โหผมผมผมตอบอะไรไม่ถูกอะผมเขินแบบ
เออ
ตอบอะไรไม่ถูกอะเข้าใจ
เขินเหรอ
feel ผมปะ
จริงเหรอ
ยังต้องเขินอยู่วะ
ไม่เอาจริงๆลองคิดดูดิเราทำกันมาอย่างเงี้ยแค่จูบกันก็เขินแล้วอะอยู่ดีมีคนมาชมว่าเฮ้ยคุณจูบเก่งว่ะ
เออเออ เออ คือไม่เคยได้ไม่เคยได้รับคำชมนี้จากตุลใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยเลยแบบเฮ้ยมึงมึงจูบเก่งว่ะแล้วก็แบบจริงจังเลยนะเฮ้ยดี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 
เออ อ่ะ เอาละฉันอยากรู้แหละว่าที่ผ่านมาขนาดตุลยังชมว่าทำไมจูบเก่งอะไรแม็กไปเอา reference มาจากไหนลูก
อ๋อจริงๆผมก็ดูหนังซีรีส์ฝรั่งแต่เด็ก
<laughs>
ใช่ครับ
เก็บ reference มาเรื่อยๆเก็บ
ใช่แบบพวก
เออ
reference มา เรื่อย
Call Call Me by Your Name อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
เออ
ใช่
อัดอันมาก็เลยมาลงกับตุล
ใช่ครับ
เออ
จำเลยรักของผม
แต่เรื่องนี้ผมไอฉากที่อยู่บนเตียงอะพี่มัน real มากเลยนะ
อืม
real ขนาดที่ผมคือผมกับแม็กซ์ใส่ underwear เข้าฉากอะ
อืม
คือคือไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์ไม่ได้ใส่อะไรแล้วคือแบบใส่
อืม
underwear ตัวเดียวแล้วเข้าฉากเลย
ใช่แล้วตอนพี่ตุลลุกอ่ะคือกางเกงในมันก็ล่น
เออ
เออ
ก็เห็นเลยนะพี่
จริงเหรอ
เขาอยากให้
เห็นเห็น
จริงๆผมบอกแล้วให้ผมใส่ถุงเท้าไหมเอาเป็นถุงเท้าอันเดียวเลยไม่ต้องใส่อะไรแค่ใส่ถุงเท้าไว้
ไม่ได้ตัดออกเหรอฉันไม่ได้สังเกตตัดออกปะ
ใช่
เขาพยายามไม่เห็นแต่ผมรู้สึกว่าภาพมันคือแบบตัวละครจริงๆแล้วอะอ้าวถ้าคนมีอะไรกันมันก็ต้องแก้ผ้า
ไม่เขาใช้ใช้ใช้ เออ
เออ
เออแต่เราไปถ้าเราไปไม่ถึง
จริงๆเราก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้เนอะ
ไม่สนกูผมมั่นใจมากด้วยว่าผมผมมั่นใจมากว่าถ้าโชว์ไปก็โอเค
เออ
เกลียดเกลียดคู่ดิ
จริง โอ้ยผม squat กันมาเป็นร้อยโลอ่ะพี่ไม่อยากไม่อยากเห็นเหรอ
เจ๋งมากเจ๋งมากคือตอนตอนแบบก่อนเปิดกล้องหรืออะไรเงี้ยพี่ตุลบอกว่าพี่พี่พี่เรื่องนี้เห็นก้นปะ
อืม
เออ
เออ
จะบอกเฮ้ยตุลไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นได้นะพี่
ว่าแย่จังเออผมว่าจะไปเลเซอร์ก้นหน่อย
กูไม่ได้บอกว่าเลเซอร์กูบอกว่าเออเดี๋ยวแบบเออกินดีนะเห็นได้นะอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ่อนได้ปะวะอ่อนได้
เอ้าทำไมอ่ะ คุณฮอลลีวูดเขาเห็นกันมันยี่สิบสามสิบปีแล้วทำไมไปไม่ถึงเหรอเออ
เนาะเออ
ไปไม่ถึงเหรอไปไม่ถึง จะไปถึงไหนครับคุณ
จะไปถึงไหนครับเออไม่เป็นไรหรอกเยาวชนดูก็เยอะอยู่อืม
เออก็ถือว่า happy กับการที่กลับมาร่วมงานกันนี้รู้รู้สึกว่าคุ้มค่ามากใช่ไหม
ใช่ครับก็ก็ worth it ครับ
อยากให้ดูเยอะๆอ่ะคนผมชอบมากอยาก
เออ
เออ
ให้คนดูเรื่องนี้เยอะๆอืม
เพราะเวลาแบบพี่ตูนเขาจะชอบมากเขาจะชอบแชร์แบบ
อืม
เออแชร์แบบว่าเวลามีใครมาอวยอะไรเงี้ยคือผมแยกไม่ออกหรอกอันไหนอวยอันไหนชมจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเออ
ว่าที่เสียดสีสังคม เออเว้ย เออ
ดู feedback ดีมากเรื่องเนี้ยอืม
ใช่เพราะเขาแบบเขาจะแชร์พวกแบบพวกเสียดสีสังคมการเมืองอะไรเงี้ยเขาจะแบบเรื่องเรามันมีหลายรสใช่ไหมใช่ไหม
เออ ชอบเลยใช่ไหมเรื่องแบบนี้
มีอะไรรถ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่มันมีหลายประเด็นมากที่มันพูดถึงอะแล้วผมเอาจริงๆนะพอได้เข้ามาดูจริงๆจากที่เขาตัดมาแล้วอะเฮ้ยมันเสียดสีกว่าที่เราคิดมันแบบว่าเออคนเขียนบทมันมีชั้นเชิงมากเลย
อืม อ๋ออ๋อครับ
กว่าที่เราคิดมากอืม
อืมอันนี้เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้วหลังจากนี้แน่นอนว่าเธอปล่อย
ครับ
love scene มาขนาดนี้แล้วมันจะต้องมีทวีคูณยิ่งกว่านี้อีกปะ
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน
ที่จริงมันก็มีแค่นี้แล้วไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องดูแล้วครับผม
เอ้ย
เออไม่ได้สิ
หยอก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 
เออหลังจากนี้
ไม่ธรรมดาหรอกครับ
ความเข้มข้นของ อี พี ต่อไปมันจะเป็นในแนวทางไหน
ใช่ก็จะมีแบบแชมพูข้นมากเลยกับสบู่ข้นมากเลย
หรอ สีอะไรหรอลูก
ฟ้องเยอะมากเลย
<laughs> ฟองเยอะมาก
ฟองเยอะมากเลย
อืมฟ้องเยอะมาก
อุ้ย spoil อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ไม่แต่คือผมไม่ได้อยากจะแบบโฟกัสเรื่องแบบ love scene อย่างนั้นคือจริงๆอะโครงเรื่องเส้นหลักมันก็คือ suspense ใช่ไหม
อืม
แล้วพวกนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวเสริมมากกว่าแต่แบบว่าเอ่อถามว่าเราไปเน้นว่าแบบเฮ้ยมันต้องแรงมากเราไม่ได้เน้นครับเราแค่ตัวละครมันได้ไปถึงตรงนั้นถ้ามันไปได้มันก็ไปได้แค่นั้นเองใช่ใช่
อืมอืม
อืม
อืมสิ่งที่เราสองคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้เลยการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของเราสองคนแน่นอนไม่อยากให้คนดูผิดหวังเนอะ
ครับ
อืมคาดหวังอะไรครับ
คาดหวังใช่ไหมครับจริงๆผมอยากให้คนที่คนที่รักเราอะตั้งแต่แรกวันแรกที่
อืม
day one ที่เราอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยได้ดูจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใส่สุดจริงๆกับเรื่องนี้อะเราตั้งใจมันมากๆแบบว่าเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบพี่ลองคิดดูนะเราอยู่ตรงนี้มาห้าปีแล้วอะห้าหกปีแล้วอะแต่เขายังอยู่กับเราจนถึงทุกวันเนี้ยผมว่ามันมันมันไม่ได้ง่ายๆนะครับแล้วแบบทุกครั้งที่เราทำงานเหนื่อยทุกครั้งที่เราแบบ
อืม อืม อืม
แบบท้ออะไรเงี้ย เราเดินออกไปแบบ จากจากสถานที่ที่เราทำงานอะเราจะเห็นพวกเขาอะยืนอยู่ตรงนั้นอะเพื่อเราอะ
เออ อืมอืม
เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือการที่เราได้ตอบแทนเขาจริงๆเราให้เราไปนั่งคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ว่าแบบเอ้ยขอบคุณนะขอบคุณมันเราทำไม่ได้มันเยอะ
อืม อืม
แต่คือสิ่งเนี้ยมันคืออยากให้เขาเห็นจริงว่าเราตั้งใจทำเพื่อพวกเขาจริงๆครับใช่
อืมตุลล่ะครับผม
ขอบคุณมาก
ครับจริงๆเรื่องเนี้ยคือมันมีเรื่องของ การอยากปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องอ่าคอนเทนต์ที่รู้สึกว่าเออผมกับแม็กก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าเฮ้ยเราเล่นซีรีส์วายมาแล้วอยู่ใน community ที่เป็นนักแสดงเนี่ยแต่ว่าคือพอได้บทเรื่องนี้มาแล้วเรารู้สึกว่าอยากเข้าไปหามันแล้วด้วยการที่อยากทำให้เห็นว่าเราพัฒนาทั้งในส่วนของการเป็นนักแสดงด้วยตัวบทด้วยที่โปรดิวเซอร์เขาตั้งใจอะไรเงี้ยอยากให้เห็นว่ามันมีมิติของการแบบเฮ้ยผลิต
อืม
บี แอล รูปแบบใหม่ๆมาอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็คือต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยคือทำงานกันหนักนะอย่างผมก็เราจะเป็นหมอนิติเวชยังไงให้คนอีกทางประเทศที่รอดูอยู่ได้รู้ว่าหมอนิติเวชเขาทำงานกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม เชื่อนะ อืม
แล้วก็อันเนี้ยมันมันมีเชิงของรูปแบบอัยการตำรวจอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็คือพอได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยผมอยากให้ทุกคนแบบเออเห็นว่ามิติใหม่ของการทำซีรีส์แบบที่เป็นวิชาชีพอะมันน่าสนใจนะเออแล้วมันก็ไม่
อืม
พูดว่ามันไม่ดูถูกคนดูอ่ะมันจะแบบเออคือคือมันมี
ใช่
บี แอล มาประมาณห้าปีแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเปิดหน้าอะไรใหม่ๆขึ้นมาของ
เออ
บี แอลอะไรเงี้ย
เออคือไม่ใช่แค่
อืม
อืม
แบบว่าเฮ้ยคุณเป็นหมอแต่คุณไม่ทำงานเกี่ยวกับหมอเลยคุณวันหนึ่งคุณคุณใช่แล้วคุณก็ใช่เจอเดินไปเดินมันมาแล้วก็แบบ
ใช่ใส่ชุดกาวใส่ถือสเต็ตไปเดินไปเดินมา
พอรักกันอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับแต่ละแต่ละตัวละครก็มีหน้าที่การงานของตัวเองคือซึ่งมันกลมมากครับ
อืม
อืม
ใช่อัยการก็เป็นอัยการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับตำรวจก็เป็นตำรวจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้คือตัวละครมันมันกลมมันเป็นแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องแบบว่าทุกคนต้องเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีเหรียญสองด้านอย่าง
อืม อืม
ใช่อยากให้เห็นว่าแบบอ่าคนไทยแล้วก็ผู้ผลิตไทยก็ทำอะไรแบบนี้ได้
เงี้ยครับ
อ่า
อืม
อ่ะทิ้งท้ายฝากแฟนๆหน่อยครับเอาให้ให้แม็กเป็นตัวแทนในการฝากแฟนๆหน่อยครับคนไทย
ครับ ครับได้ครับ
เนี่ยที่
ก็อยากจะฝากนะครับพฤติการที่ตาย Manner of Death นะครับผมเป็นซีรีส์เอ่อน้ำดีที่ผมบอกเลยว่าใช้น้ำดี
น้ำดี
น้ำดีแล้วบอกได้ตัว
น้ำดี ที่อยากให้ดูกันจริงๆนะครับเพราะว่าเอ่อจะมีเรื่องที่ผมรู้สึกว่าคนอ่ะสามารถเห็นได้ในสังคมปัจจุบันนี้เลยมันมันจับต้องได้ง่ายมาก
นะครับ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ย่อยง่ายไม่ได้แบบเฮ้ย suspense มันต้องแบบเฮ้ยมันเข้าถึงยากหรือเปล่าแบบดูยากหรือเปล่าจริงๆมันดูง่ายมากนะครับ แล้วก็เรื่องความรักเส้นความรักเนี่ย แน่นอนครับว่าฟินแน่นอนครับครับผมก็ติดตามได้ทาง
เออ
วี ที วี สองทุ่มตรงนะครับผมวันจันทร์ครับ
ครับตุลอ่ะตุลเป็นตัวแทนในการฝากถึงแฟนๆต่างชาติที่ดูผลงานของเราทั้งคนทั้งทั้งสองคน
อืม ได้ครับ
อืม
Um, so this is me and Max uh, from Manner of Death, and this has been it has been our seven week throughout the series. So we have been run through half of it, and we like we only hope that everyone will like it as we as we like, because we really love um, the, what the story is told. It's like about Thailand structural um, problems and like about the maturity of the characters, right? Um, the love, the love and the tension between Doctor Ban and Theerathon, and also it reflects a lot of like, uh, as I said, problems in our society. And um, please be keep cheering us throughout the ha- another um, later half of the series, because we're looking forward and always seek for your feedbacks.
ครับ yeah
Um, so you can use uh, the hashtag Manner of Death or also in Thai Manner of Death uh, พฤติการณ์ที่ตาย with the E P, and we are looking forward to see what you say. And thank you for supporting us. We love you.
อืมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์พฤติการที่ตายรับรองว่าหลังจากนี้ความเข้มข้นจะทวีทวีคูณขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับผลงานของการกลับมาของคู่จิ้นคู่นี้แม็กซ์และตุลไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังอย่างแน่นอนครับแต่วันนี้ขอบคุณแม็กซ์กับตุลนะจ๊
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณคั
ขอบคุณคร บ
ะ
รับพี่